โหย
もう領域展開できる呪力はない。
เหลือไสยเวทไม่พอการอาณาเขตแล้ว
ガットバルスト。ツナマヤ。玉剣コン。行くぞ。
สวัสดีครับผมใน GB skill ที่ 1โจมตีมอน 1 ตัว แต่ถ้าใช้ตอนที่มีสุนัขศักดิ์สิทธิ์กับกระต่ายนะครับ จะมีโอกาส stun 1 turn ด้วยนะ
集中するんだ。
勘弁。
後ろは任せてください。防げ。行くぞ。
skill 2 ก็ตีมอน 1 ตัวนะครับ เพิ่มเติมคือทำให้ติด debuff โดนสีแดงตีแรงขึ้น 3 turn ด้วย แต่ถ้าใช้ตอนที่มีสุนัขศักดิ์สิทธิ์นะครับกับกระต่ายเนี่ย เปอร์เซ็นต์ debuff มันจะมากกว่าตอนที่ไม่มีหรือมีไม่ครบ
かかってこいよ。
後ろは任せてください。防げ。行くぞ。はあ。はあ。いつでも行けるぞ。
ต่อไป skill 3 แปะ debuff ทำให้โดนสีแดงตีแรงขึ้น 3 turn พร้อมเรียกกระต่ายออกมาคอยรับ damage 50% นะครับ แล้วก็ buff การโจมตีให้ตัวเองอีก 1 ครั้ง 2 turn ด้วย เห็นไหมไม่โดนหอของดีที่ไม่ใช่ขิงดองครับผม
いつでも行けるぞ。
เดี๋ยวเปิด buff กระต่ายให้ดูสักหน่อยแล้วกัน นี่ทุกคนกระต่ายมี HP ด้วยนะ ส่วนอันนี้ passive น้องเมย์กระต่ายครับ ผมเรียกน้องเมย์กระต่ายแล้วกันนะ <laughs> คือตอนสุนัขศักดิ์สิทธิ์หายไปให้รอ mana 30 บวกก่อนน้องเมย์จะเรียกน้องกลับมานะ และสุดท้าย skill ulti บอกเลยว่าของดีที่ไม่ใช่ขิงดอง เพราะว่าแปะ debuff ทำให้โดนสีแดงตีแรงขึ้น 1 ครั้งนะครับ ก่อนตีมอน 1 ตัว ไม่พอยังแปะ debuff ทำให้โดนสีแดงตีแรงขึ้นใส่ตัวนั้นอีกนะครับ เพิ่มไปเลย 3 turn โห อิ่มๆจุกๆกันไปเลยครับ
いいぜ。
ส่วนตอนใช้ท่าประสานเนี่ยนะครับ ก็น้องเมย์กับเพื่อนที่ใช้ ulti ด้วยเนี่ยจะได้ buff โจมตี 3 turn จัดว่าแจ่มอยู่
玉剣コン。まずいな。
โอเค แล้วด้วยเหตุนี้เองนะครับ การอัพ skill ผมแนะนำ2 3 หรือ 3 4 ให้เต็มก่อน สุดท้าย main มอนจริงๆต้องเมกระต่ายนะครับโหฟรีสไตล์ฝุดๆ ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่ใจสั่งมา แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยก็แนะนำเพิ่มเลือดไปเลยครับ เมมดียกรัน
くそ、めんどくせえ。やるか。
เอาล่ะเทคนิคการเล่นมาดูสู้กับโทจิดีกว่าแต่ผมใส่เงื่อนไขแค่ B นะ ใจจริงอยากจะแค่ C ด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะที่ว่าจะไปให้สุดนะครับ เพราะของรางวัลมันค่อนข้างจะหาจากที่อื่นได้อะเอาจริง แต่ถ้าคนไหนอยากจะไปให้สุดกว่านี้ก็สู้ๆนะครับผม ดูเป็นแนวทางได้เลย
行くぞ。
行きます。
まだまだ。玉剣コン。やるか。
เอาล่ะ turn 3แล้วก็เริ่มใช้ skill ได้เลยนะสำหรับน้องเมย์กับเมซังนะครับ
どれどれ。
まだまだ。行くぞ。
นานามิจัดเลย turn นี้
そこだ。まだまだ。
ดีมากโทจิ โอ้โห แต่อันนี้ไม่ดีละ skill มันติดตันได้นะอันเนี้ย
行くぞ。
敵の動き。
นานามิ3ได้ก็3เมซัง2เลยเพราะว่าเธอน่าจะเอาตีแล้ว
頭角呪法。
まだまだ。
はあ、どう考えても1 年に。
やるか。
น้องเมย์กับนานามินรอ turn หน้าเลยนะ ช่วง phase แรกเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ ulti นะครับให้รีบใช้เลย พยายามใช้ให้ได้ก่อนโทจิอะเพราะว่าโทจิเนี่ยนะครับ ulti มันลดเกรด ulti นะไม่งงใช่ไหม แล้วพอโดนโทจิ ulti ใส่เกรด ulti เราก็ลดโอ้โห เสียจังหวะได้เลยนะบางทีอะเสียเวลาด้วยเพราะว่าเกรด ulti มันไม่พอนะครับ
いつでも行けるぞ。
いつでも行けます。
決まりだね。どれどれ。うん。
だっと万象。今だ。
行きます。
まだまだ。
เอาล่ะแล้วก็มาถึงเซอร์ไพรส์ครับผมเซอร์ไพรส์
胸が躍るね。
เซอร์ไพรส์ในที่นี้นะครับ นั่นก็คือ กดใช้ไม่ได้จ้า โอ้โห สุดยอดตัว bug เอ้ย <laughs> ตัว bug ต้องโจ อันนี้ตัวเทพต่างหาก ตัวเทพที่มีข้อผูกมัดแห่งสวรรค์ ของจริงครับผม เจอตัวจริงเข้าแล้ว <laughs> แม้แต่โจก็กางไม่ได้ คิดดูดิ <laughs> สุดยอดไปเลยจริงๆ
行くぞ。
次の手を
それじゃおしまいにしようか。カット。
くらえ。
まだまだ。写真撮っちゃおう。
ありがとうครับโกโดเซนเซ
補習の時間だ。
行くぞ。
次の手を打ちまし。
ครูใหญ่มาถึงก็ buff เลยครับผม เมซังก็ buff ก่อนนะจะเอาตีแล้ว
教育の時間だ。
どれどれ。うん。
เออว่ะน้องเมย์เอาจริงๆนี่พอแท้งได้อยู่นะเนี่ย แต่ว่าไม่ได้แท้งจ๋านะครับ พอยืนได้นิดนึงอ่ะ เพราะว่าน้องกระต่ายนะครับ ช่วยซับ damage ได้ 50% ก็ถือว่าช่วยได้เยอะ
やるか。
น้องเมย์เก็บ mana แป๊บ และเมซังจัดไปครับผม
授業を始めよう。
黒鳥掃除。バードストライク。
เอาล่ะเอาตีรอบ2แล้วโทจิ อย่าให้มีครั้งที่3นะ แหมขอเล่นนิดนึง
か乱しろ。
では、教育の時間だ。
โอเค ที่เหลือนะครับก็ประมาณนี้นะ พยายามเหลือเลือดให้ได้เยอะๆ แล้วก็จบก่อน 20 เทิร์น ผมก็ตัดใจแบบละครถบก่อนละกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ